ไอจีแตก ลำไยไหทองคำ ขี่มอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์คันใหญ่ สวยเท่บาดใจสุดๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่คิวงานแน่นมากๆเลยค่ะสำหรับสาวลำไยไหทองคำที่มักจะเดินสายมอบความสุขให้กับแฟนๆอยู่ตลอด จนแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของลำไยก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอว่างจากงานลำไยก็มักจะขี่มอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์คันใหญ่ ออกทริปไปท่องเที่ยวอยู่ตลอด พร้อมกับเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆกันอยู่เสมอ ซึ่งแต่ละภาพของลำไยนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าสวยเท่สุดๆ โดยเธอยังลงแคปชั่นว่า กว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อน เจอลุคสาวเท่เข้าไปก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาชมสาวลำไยกันสนั่น ไอจีเลยทีเดียว สวยเป๊ะ เท่ไม่ไหว สุดๆไปเลยค่ะ สวยเท่บาดใจ